อาจารย์มู่
อ้าวหมิงเวย
อาจารย์มู่
เออว่าไง
ปิดกล้องแล้ว ก็ต้องบอกลากัน เออ อาอาจารย์มู่
องค์หญิง กระหม่อมไม่อยู่ข้างท่านแล้ว รักษาตัวนะพะยะค่ะ
ราชครู ไม่ว่าหมิงเวยหรือว่าองค์หญิง จะจดจำน้ำใจท่าน แล้วก็ ช่วงที่พวกเราได้ถ่ายทำด้วยกัน
เอออาจารย์มู่ลิฟต์มาแล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณ หมิงเวย
เออคะ
ช่วงที่ผ่านมา คุณผ่านอะไรมาเยอะ อย่ารำคาญผมนะ ผมขอพูดอีกประโยค คุณเริ่มต้นดี เล่นเรื่องต่อไป ถ้าเป็นนางเอก ก็อย่าเป็นนางรองล่ะ
ได้ค่ะฉันรู้แล้ว อาจารย์มู่
หืม
อันที่จริง ในตอนแรกๆฉันเข้าใจคุณผิดด้วย คิดว่าคุณ เย็นชาเย่อหยิ่ง เข้าถึงยาก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยนและใจดี ไม่ว่าการแสดงหรือว่านิสัย ก็เป็นแบบอย่างของฉัน หวังว่าต่อไป จะมีโอกาสได้เรียนรู้อีกนะคะ